เกมอีกคน ดังณัฏฐ์ฐชัย แจ้งติดโควิดขอโทษผู้ได้รับผลกระทบ เรียกว่าสถานการณ์โควิดยังคงลุกลามคนบันเทิงอย่างต่อเนื่อง หลังจากคนดังต่างทยอยออกมาแจ้งผลตรวจพบเชื้อโควิดรายวันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดเกมอีกคนสำหรับนักแสดงหนุ่มดังณัฏฐ์ฐชัย ซึ่งทางต้นสังกัด GMMTV ได้ออกมาประกาศว่าหนุ่มดังตรวจพบเชื้อโควิด โดยโพสต์ภาพที่เขียนข้อความว่า GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่า ดังณัฏฐ์ฐชัยบุญประเสริฐ นักแสดงในสังกัด GMMTV ได้เข้ารับการตรวจ RT-PCR หาเชื้อโควิด ที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจเชื้อว่าพบเชื้อโควิด และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้าน เพื่อติดตามอาการและรักษา รวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางด้านดังและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง และใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมา ให้ทุกคนเฝ้าระวังเพื่อสังเกตอาการของตัวเองแล้ว โดยงานทั้งหมดของดังจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี GMMTV ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคน ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้แสดงหนุ่มดังกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ